สวัสดีครับ วันนี้ กิจกรรมทำดีเพื่อพ่อขึ้นมาบนสะพานสราญวิถีนะครับ เพื่อจะมาทำความสะอาด ขยะ หลังจากที่เราไม่ได้ขึ้นมาทำความสะอาดเป็นแรมเดือนนะครับแต่ให้ครับเห็นกันชัดๆเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้วยอาหารกล่องโฟม กินกันแล้วก็ไม่มาลงไปข้างล่างนี่คือความรับผิดชอบของมนุษย์ ครับมีให้เห็นตลอดสะพานนะครับ เจ้าพวก ขยะเหล่านี้ ครับ ซึ่งที่นี่นะครับ เป็น ชื่อสะพานสราญวิถีนะครับที่ซึ่ง สมเด็จพระเทพท่านทรงพระราชทานชื่อให้ เพื่อเป็นมิ่งขวัญกับชาวประจวบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนสะพานนะครับ จะให้ความรับ จิตสำนึกมันเกิดขึ้นเรื่อง ในด้านความสะอาด ผมเห็นว่ามัน เป็นปีแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นในทางที่ดี เราน่าจะยอมรับกันได้นะครับว่าจะต้องมีป้ายมีอะไร เพื่อจะให้ มีมาตรการที่จะมาใช้จัดการ กับเรื่องความสะอาดแบบนี้นะครับ ถามว่าถ้าไม่มีจิตอาสาอย่างพวกเราขึ้นมาทำแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้ารอจิตสำนึกผมว่าชาติหน้าก็คงไม่เกิดขึ้น ครับ นี่คือภาพอีกภาพหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ ตัวผมซึ่ง สามารถยิ้ม และมีแรง ที่จะทำงานนี้ต่อได้ก็คือมีกลุ่มเพื่อนๆนะครับ มาช่วยกันทำความสะอาด
มันแอบถ่ายนะฉันไม่รู้แล้วมั้ง
ซึ่งมาเป็นประจำ นะครับ ทุกอาทิตย์
ตื่นมาก็อุ้ยพี่มุกดากดไหลพี่อ๋อยด้วยมันก็แอบถ่าย
น้องๆพวกนี้มาจาก
เข้ามา
บริษัททิปโก้นะครับ
มาเร็วสำลี
ซึ่งแต่ละคนเดินทางกันมาเป็น10 กิโลเพื่อมาจะร่วมทำกิจกรรม
สำลีหรือเสือ
ทำความดี
ฮะ ไม่มีอะไรให้กินจะมาแทะทำไมถุงมืออะ
เพื่อพ่อเพื่อเป็นพระราชกุศล
ฮะ
นะครับ
อืม
ซึ่งน้องออยมาช่วยเป็นปีแล้วครับ
โอ้ย วันนั้นมาแล้วมันทักทายกันใหญ่เลยนี่
น้องออยน้องมุก
โอ้มันถามว่าไปไหนมาไปไหนมา
แล้วก็ อีก2คนวันนี้สำลีก็มาช่วยเหมือนเดิมครับ
เจ๊เดินไปอยู่ข้างล่างอ่ะไม่ขึ้นสะพานมานะไม่มีไม้ฟาดกันมาพี่อุ้ยแผลไม่อยู่อ่ะ
ซึ่ง เป็นองครักษ์ประจำตัวผมไปแล้ว
เดินอยู่ข้างล่างอ่ะมันถามใหญ่ว่าไปไหนมา
สำลีกับเจ้าขาว <laughs>
เราเห็นแล้วเราก็ แต่เราก็ว่าเอ๊ะอะไรเราก็เลยมองไปเอ้าก้นคนนี้ ก็อดอีกนะ เพราะเรามีดับเพลิงอพยพ เหรอค่ะ อพยพที่หอ
อ๋อที่หอพักใช่ไหม
แต่เช้า สองรอบ
เอออาทิตย์หน้าเราก็ไม่เดี๋ยวนี้นะพอเรียกปุ๊บนี่ทิ้งไม้กวาดทันทีเลย
ครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ สวยที่สุด
บอกแล้วมันดำ
นะครับ
ภาพที่สวยอ่ะ
เอาเถอะผ้าที่สวยทั้งหัวมัน
นี่คือความสุขของคนเก็บขยะนะครับ ทำงานไปแล้วก็เก็บภาพสวยๆไป
ใช่ดีจะถ่ายแล้ว
ครับ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมา จะมี เป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดนะครับ คนทำก็ทำกันไป คนทิ้งก็ ไม่เลิกทิ้ง
กันเยอะๆนะ จะได้มาทำอีก ทิ้งยังไงก็มีคนทำให้ทิ้งกันมาเถอะ สิกหน่อย
อารมณ์
เอายัง โอ้โหแม่เจ้า เอาถุงมาดิ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนมั้ง
นี่คืออะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็มาทิ้งตรงเนี้ย
ฮะ
อ๋อ
นี่คืออะไรจ๊ะ
สะพานเขาตั้งกองขยะให้ใหม่
ฮะ
ทีหลังกินแล้วก็มาทิ้งกันตรงนี้นะกองขยะอยู่ตรงนี้
จะได้เก็บง่ายใช่ไหม
จะได้เก็บง่ายขอบคุณที่ไม่ทิ้งลงข้างล่าง เนี่ยถ้าทิ้งลงข้างล่างไปตามเก็บซอกหินเก็บหญ้า พวกนี้มาทิ้งอีกนะ
มาดีกว่าแล้วจะมามันก็เหม็นเน่าอะไร
ไม่มีปาร์ตี้อะไรนะ
มันต้องมีปาร์ตี้อะไรสักอย่างนึงแล้วก้างปลาไม่ติดคอมันมั่งหรือไงเนี่ย
เทศกาลอาหาร เทศกาลอาหารทะเลหรือเปล่า
นี่แหละเทศกาลอาหารทะเลเฮ้ยแล้วก้างปลาไม่ติดคอมั่งไงวะ ก้างปลาอันก็เยอะใหญ่
ก็มันบ้วนทิ้งดังนั้นได้มาก้างอะไรมาเลอะเลยอ่ะ
เทศกาลอาหารทะเลวันนี้
เนี่ย มันน่าจะติดคอมันมั่งอะเนี่ย ทำไมถึงไม่ติด <laughs> หรือว่ามันติดแล้วมันก็เลยเก็บไม่ทัน
เขากินถนัดไงกินเก่ง
อ๋อสงสัยก้างปลาติดคอแล้วเก็บไม่ทันรีบไปโรงพยาบาล เพราะว่าก้างปลาติดคอ
มันตายแล้ว มันตายไปได้คนนึง
พอ
โอ้ยอ๋อไม่ติดคอแล้วมันมีหนาม มันมีหนามกลัวคอ